มาเพื่อนๆลองฟังกันดูเสียงเป็นยังไงบ้าง
เพื่อนๆเบื่อไหมเวลาเราฟังหูฟังแบบไร้สายแล้วรู้สึกว่าเล่นเกมหรือฟังเพลงมันก็มีอัตราการ delay จะเล็กจะน้อยมันก็ยังมีวันนี้ผมมานำเสนอเจ้าตัวนี้ หูฟังแบบมีสายในแบรนด์ TRANYOO ผมสั่งแบบ Lightning มานะครับ ใช้กับ iPhone รุ่นเก่าๆนะ และหูฟังตัวนี้ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ จะเห็นสังเกตนะครับ เหมือนหูฟัง iPhone ยุคเก่าๆนะ คือนะครับข้อดีผมบอกเลยนะครับว่าหูฟังประเภทเนี้ยสมัยก่อนเราใส่ทั้งวันทั้งคืนไม่เจ็บหูเลยนะ เนี่ยตัวนี้ก็เป็นอย่างนั้น พอเสียบแล้วขึ้นแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้แหละ
เดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังเสียงดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง อันนี้เอาเสียงดนตรีนะ
โหเสียงโคตรดังอ่ะ
ใช้คุยโทรศัพท์ได้นะครับ มีปุ่มรับสายวางสาย เพิ่มเสียงลดเสียงได้ด้วย feel แบบเหมือนหูฟังสมัยก่อนมากๆดีกว่าด้วยและเสียงดีกว่าด้วย ในเรื่องของความดังเสียงความดังที่มากกว่านะครับ แล้วก็การสวมใส่ที่สบายตัวนี้ถือว่าทั้งฟังเพลงทั้งเล่นเกม เสียงก็ดีและก็เสียงไม่มีอาการ delay ด้วยนะครับ แบบมีสายนะ ใครสนใจเจ้าตัวหูฟังในแบรนด์ TRANYOO ตัวนี้ พิกัดอยู่ด้านล่างซ้ายมือตะกร้าสีเหลืองนะครับ